เป็นจังได ถามอีกคือเก่าละฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
บ่
บ่ฝันจักเที่ยวมันบ่หลับบ่นอนบ่ค่อยบ่ฝัน
บ่นอนทันแล้วบ่ฝัน
มันแม่นนอนดีโพด
ดีโพดเลยบ่ฝัน
ขออนุญาตถามในเสี้ยนมือนี่ชุดนี่มีจักหางอ้อมือ
มือนี่10 หาง
10 หางเอาหน่อยก็มือนั่นมือวัน
10 หาง
โอ้มื้อนี้มี10 หาง
10 หางเกิน
10 หางหน่อยลงพี่น้อง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนลุนสวัสดีจ้า
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เซียน อ่ะวันนี้มาตาม
เดี๋ยวๆนั่นหน่อยครับว่า ได้อยู่ไกลเซียนรุ่นนะเจ้า
มาตามลาวพัฒนาเนาะ พวกไล่รถบ่
เอารถตัวป่ะ
เสียงใดมั่นใจร้ายปานใด
เอาเจ้าก็เว้าเนี่ยมันเป็นจังใดเมื่อนี่นะ
เมื่อนี้รู้สึกจังได
มันอกมันใจบ่มันเป็นจังใดความหวังทั้ง ประเทศเลยเด้เนี่ย
สิบ่คือเก่าหั่นบ่ก็ตามสูตร
มาฮอดบ่
เอารถบ่เนาะเอารถบ่เนาะ
เอารถบ่ใส่รถบ่
เอาเลยแล้ว แท่งจะไปลังเลมัน ตามรถ
เขาบ่อย ขับเสี้ยน
ทักทายเพิ่นในเซียนในทักทายพี่น้อง
เอาก็สวัสดี FC แน่เด้อเจ้าก็ได้เป้าบ่เก่งจ้าพี่น้องเสี้ยนแล้ว
เซียนนอนหลับบ่เนาะเมื่อคืนนี้
เซียนแล้วบอกบ่เก่ง
เอาสวัสดีครับ FC ครับก็บ่ว่าจะเกียมีแต่ตั้งกล้องแล้วเอาแล้วบ่
ไม่
ใส่รถดีเดี๋ยวนี้
เอาตัวเรียกไป
ธรรมดาได้ป้องเอา
ยังจ้ายังจ้า
ธรรมดา
เอาตัวไปรถ
นี่เสี้ยนบ่ทันได้เขียนให้อยู่
ตะกี้ได้เรียนป้อง
ลัดช่วยกันเตี้ย
ลัดคนละทาง <laughs> ปินแต่หน้าออกจากหน้าต่าง ได้แต่หน้า
เป็นจังได ถามอีกคือเก่าละฝันดีบ่เมื่อคืนนี้
บ่
บ่ฝันจักเที่ยวมันบ่หลับบ่นอนบ่ค่อยบ่ฝัน
บ่นอนทันแล้วบ่ฝัน
มันแม่นนอนดีโพด
ดีโพดเลยบ่ฝัน
ขออนุญาตถามในเซียนมือนี่ชุดนี่มีจักหางอ้อมือ
มือนี่10 หาง
10 หางเอาหน่อยก็มือนั่นมือวัน
10 หาง
โอ้มื้อนี้มี10 หาง
10 หางเกิน
10 หางหน่อยลงพี่น้อง
4 5 6 7 8 9 10
สิมีเงินไปทำบุญบ่
หางแต่ว่าสิวงให้คือเก่า
เอามื้อนี้มื้อแรกนี่ละ
ตัววงนี่ซ้ำเก่าบ่ตัววง
7 หางคือเก่า
ตัววง
ตัววงกับวงเจ็ด
เก่า
สมพรวางงบหน่อยซื้อ
เข้ากลุ่มแล้วจ้าเยี่ยมจ้าใครมาใหม่ยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มนะคะจิ้มลิงก์แล้วกดเข้าร่วมเลยลาวพัฒนาเซียนลุนจันทร์พุธศุกร์นะคะ มีให้แล้วก็มีอาจารย์อื่นๆนะคะ ให้ไปเปรียบเทียบกันด้วยนะคะ ว่าชอบสำนักไหนหรือว่ามีสำนัก มันเลขชนกันไหมเราค่อยตัดสินใจก็ได้หลายสำนักนะคะ
ตัวเด่นไปส่วนเพิ่นบ่ติตัวเด่นไปส่วนเพิ่นกันนำมันเลย
หลายๆคนขอของอาจารย์นั่นของอาจารย์นี่นั่นแน่ในกลุ่มเซียนรุ่นนะเดี๋ยวบ่สามารถส่งเลขของอาจารย์อื่นลงกลุ่มเซียนรุ่นโดยตรงได้เด้อจ้ะเฮาก็ต้องให้เกียรติ อันนี้กลุ่มเบลเองเบลส่งได้ <laughs> เพราะว่าเบลเฮ็ดทุกกลุ่มเบลเองถ้ากลุ่มเซียนรุ่นโดยตรงสิไปเอาของเลขอาจารย์อื่นลงมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่จ้ะมันก็ต้องให้เกียรติกัน
ตีปานาไส้มันบ่แม่นแล้ว
เขากลุ่มเบลก็สิให้ทุกสำนัก เขากลุ่มเซียนรุ่นก็จะมีแต่เซียนรุ่นอย่างเดียว มันต้องเข้าใจตรงนี้นำจ้า เซียนรุ่นพร้อมแล้วบ่จ้าบัดนี้
พร้อมแล้วพร้อมจะด่วนแล้วเนี่ย
จ้องจะสิเขียนอยู่
พร้อมจะด่วนแล้ว รอคำนี้ละ
ตลอดเวลา
แต่
ฟังดูรอข้ามนี่แล้วว่าซั่น
นี่แต่อยากเขียนเนาะ บ่ค่อยมุกข่อยเว้าอีหยังกับ FC เนี่ยเจ้าก็บ่เว้า
ของเสือเที่ยงบ่ต้องเขียนก็ได้เสีย
บ่ต้องเขียนตัวหนังสือเด้อเซียน เขียนแต่วันที่ เพราะว่าซุมนี้ลงเขาเจ้าเขียนให้ทุกคนอยู่แล้ว
ต้องเดี๋ยวบังบ่ บัง
เออเขียนเลย
อ่ะหันมาในบาทนี่
วงกลมมาละ
นี่ตัวใดแน่อ่านให้เพิ่นฟังแน่แอดมิน
ตัววงกลม
เสียงมันบ่ค่อยมีเอาหา
ตัววงกลมมี 93 94 60 38 03 04 61บ่วงกลมมีอยู่3คู่ มี48มี05มี07นี่
แต่มื้อนี้มี10คู่
มีแม่นมื้อนี้มี10คู่
บ่หลายเนาะค่ะ มันก็แล้วแต่มื้อแม่นบ่ค่ะเซียน บางมื้อก็สิ12คู่ค่ะ
เอาตัดออก
มื้อนี้เซียนตัดบ่
ตัด
ตัดออกตัวใดมั้ง
ตัดตัวใด
บ่ต้องเว้ามากละ FC สิสับสน
ตัด71
เอาเซียนตัด71ออกเด้อค่ะ บอกแค่นี้ล่ะ
แค่นี้ละติ
จ้า
ตัด71กับ51
คันมันเข่าแล้วมันก็สิเข่าต่ออยู่ล่ะเนาะจ้า
ตัด 71กับ51ออก
วันพุธที่ผ่านมาเข้าหาเก้าตรงๆโตวงกลม คู่ที่สามแม่นบ่เซียนหรือคู่ที่สี่ฮะ
คู่ที่
คู่ที่หนึ่งน่ะเนาะบ่แม่นบ่แม่น
เก้า
บ่คู่ที่สองที่สามนี่ล่ะลืม
แม่นบ่ คู่ที่สาม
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 อ่ะอันนี้
เมื่อนี้ก็60ล่ะอยู่คู่ที่สาม
ไปเที่ยวลาวนะคะ
กับ61
60 61ครับคู่เทิงๆนี่ละ
ว่า
ครูเทิงเทิงเซียนมาครูเทิงเทิง9303
เลขมักตามใจเซียนตัวใด
นี่แหละ
เว้าเว้าเลยเว้าเลย
เลยบ่
เว้าเลยเว้าเลย
9303 6061นี่ละ
งาน
มื้อนี้เซียนมักเลขติดศูนย์
9303 6061 ตัวที่เซียนมักในใจ
มักส่วนตัว
มาเกินตัว
โอ้